ขออนุญาต ตอบคำถามสื่ออย่างนี้นะครับในคำถามที่เกี่ยวข้องกับการประชุมกตล.วันนี้ก็จะให้ทางโฆษกนะครับได้ชี้แจงกับทาง อาจจะมีผู้จัดการกตล.คอยให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีคำถามอื่นก็ เดี๋ยวผมจะให้คำตอบได้นะครับเชิญครับ
วันนี้ที่คุณอัจฉริยะเขามายื่นรายชื่อตำรวจ 16 รายชื่อค่ะ เกี่ยวกับการเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์ค่ะตรงนี้มีการตรวจสอบหรือยัง
ก็ได้ข้อมูลมาจากที่ เวรที่เขาไปรับเรื่องนะครับเราก็จะ ผมก็จะสั่งการให้จเรตำรวจแห่งชาตินะครับท่านรองวิษณุเนี่ยตรวจสอบข้อเท็จจริงให้เสร็จสิ้นโดยเร็วนะครับเนื่องจากว่าเป็นการกล่าวหานะครับเจ้าที่ซึ่งมีทั้ง เป็นนามแฝงบ้างเป็นชื่อจริงบ้างอะไรต่างๆนะครับก็จะรีบดำเนินการโดยเร็วนะครับ
สำหรับชื่อจริงของคนที่ประจำอยู่ที่ตรเนี่ยค่ะ เบื้องต้นได้ตรวจสอบหรือยังคะเป็น
ก็ทุกๆรายนะครับเราก็ให้ภาพรวมนะครับจริงๆแล้วนี่คือตำแหน่งประจำตรเนี่ย หรือประจำสำนักงานผบ.ตร.มีตำแหน่งที่ทำงานหลากหลายนะครับ คนที่ถูกอ้างถึงเนี่ยวันนี้ก็คือทำหน้าที่ประจำที่สปกตรนะครับอยู่ชั้น 20 นะครับ มีรายชื่ออยู่หลายรายที่เป็นตำแหน่งผู้จัดการประจำตรทำหน้าที่ ประสานงานสมช.บ้างนะครับประสานงานรัฐสภาบ้างอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ใช้คำว่าประจำตรหรือประจำสำนักงานผบ.ตรนะครับ ไม่ใช่หมายความว่าจะมาอยู่หน้าห้องผมอะไรไม่ใช่เลย
มีการพาดพิงถึงอดีตผบ.ตร.สอเสือด้วยไหมคะต้องมี
ก็อันนี้ก็ต้องให้ทางท่านจเรเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริง